มาที่นี่เราไม่ต้องเตรียมอาหารมานะคะถ้าเรามาเองไม่ได้มากับทัวร์เขามีให้ทุกอย่างเลย ข้าวราดแกง ก็มีจัดการได้เลย กินอะไรดีเนี่ยคิดไม่ถูกเลยอะ แล้วก็ยังมี น้ำ มีให้ครบเลยนะคะน้ำดื่ม พร้อมทั้งขนมและของใช้ ค่ะ แล้วก็คิดสตังค์ตรงนี้โอเค ไป กินอะไรมื้อดินเนอร์เราแน่นอนทุกคนต้องกิน <laughs> ข้าวเหนียวหมูแน่นอน <laughs> มื้อเย็นนะ ง่ายๆโอเคกินข้าวเรียบร้อย รอเวลาลงทะเบียนแปดโมงอันนี้คือที่นั่งกินข้าวนะจ๊ะ สะดวกสบาย ข้าวปลาไม่ต้องเอามาหรอกที่นี่เขามีให้ทุกอย่าง ถ้าเดินทางเองมันก็จะได้เอ่อมานอนพักที่นี่ก่อนหนึ่งคืนนะเพราะว่าไม่มีทางหรอกที่เราจะเดินทางด้วยรถสาธารณะแล้วก็ มาให้ทันแปดโมงเช้าเพราะเราไม่มีรถสาธารณะในเวลานั้นนะคะ นี่คือจุด ลงทะเบียนอีกสักครู่ แปดโมงนะคะประมาณเลทๆหน่อยนะคะ บอกแล้วว่าเขาเนี้ยเดินง่าย <laughs> ทางมันไกลนะแล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ เดินสนุก ก็ป้องกัน ความเปียกไว้เลยนะสูงสุดนะดูดิ เราไม่รู้ว่า จะเปียกอีกไหมวันเนี้ยแต่ตอนนี้เราไปกินกาแฟก่อนมีร้านกาแฟด้วยอยู่ตรงทางเข้าเนี่ย ป้อมปียี่สิบสี่องศา ตอนนี้ใกล้แปดโมงละ ไปร้านกาเวียคอฟฟี่ <laughs> กินกาแฟนี่ โอ้โหอยากกินแต่ว่าแบกไม่ไหว นี่วิวตรงนี้สวยๆยังไม่ได้มาชื่นชมเลย
ระดับของมันคือตรงนี้
วิวสวยๆไปกินกาแฟ เข้าห้องน้ำไม่เรียบร้อย
พร้อมนะ
ไปไปรับนี่เลยนะคะ อัน อันนี้เรารับไปไปกรอกได้เลยหรือเปล่าใช่เนาะ
ใช่ค่ะอันนี้มากี่ท่านคะ
มาแปดท่านค่ะ
แปดท่านนะคะ
ของลูกหาบกรุ๊ปเรากองไว้
โอเค ชื่อผู้จองอยู่ด้านหน้านะคะแล้วก็ที่เหลือลูกทีมใส่ด้านหลัง
จ้ะ บัตรประชาชน โอเคขอบคุณค่ะ
ถ้าผู้ชื่อผู้จองผู้จองไม่มาก็คือเขียนหัวมุมว่าชื่อผู้จองชื่ออะไร
ค่ะโอเคค่ะไปเราไป ใส่รายละเอียด อาลัว ชื่อผู้จองอยู่ข้างหน้าสุดนะ แล้วพลิกด้านหลังด้านหลังนี่เดี๋ยวเอาบัตรประชาชนลงเอาพลิกอีกด้านหนึ่งพลิกอีกด้านดู นั่นแหละแปดท่าน ตอนนี้ก็ลงทะเบียนกันก่อนนะคะก็มีรายละเอียด ผู้ที่ไปบัตรประชาชนเลขบัตรประชาชนให้ลูกหาบ นู่นนั่นนี่หกโลโอเคเดี๋ยวไปดูที่ของแขกรับเชิญเรานะคะอู้หู สิบสองโล น้ำครบหรือยัง แล้วมีอะไรแบบว่าเสริมอีกไหม ไม่มีเพิ่มอะไรแล้วนะ
อ๋อโอเคค่ะ
เอาชุดห้องน้ำ
เดี๋ยวชำระเงินแล้วเราจะให้คนละชุดค่ะ
ค่ะ
มันมีอยู่ในแพ็กเกจอยู่แล้วค่ะไม่ต้องจ่ายเพิ่มค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอคะอ๋อขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ตอนนี้มันอยู่ในแพ็กเกจ นี่ ชุดจะเป็นอย่างนี้ที่เราจะได้รับนะคะ แล้วเราก็หยิบไปได้เลยใช่ไหมคะ หยิบไปได้เลยเนาะ เพราะว่าจะมาในแพ็กเกจ โอเค อ่ะ เอาไป ใช้บนเขานะคะ กรุณาใช้บนเขา อุ้ย ฮะ ไม่มีทางที่ฉันจะโดนทาก ฉันไม่โดนทาก <laughs> เพราะว่าเราป้องกันระดับสูงสุดขนาดนี้นะ <laughs> จะจำกันได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ ฉันจะต้องไม่โดนทากงานเนี้ย กระโดดมาเกาะฉันมุมไหนก็ไม่ได้ เออ เออเฮ้อคอ คอ โชว์คอ ทากเกาะ โอเค ตอนนี้เราก็รอลูกหาบลงทะเบียนเสร็จ ชั่งน้ำหนักลูกหาบ ลูกหาบเขาก็จะเป็นแบบนี้นี่ วันนี้จะหาบกี่โลคะเนี่ย
ไม่ทราบยังไม่ทราบไหมครับ
สามสิบ สามสิบ ห้าสิบโล ประมาณนะคะ แหม เราไม่ได้เจอกันตั้งเป็นปีเลยนะคะ กลับมาหาพี่ๆลูกหาบนะคะ วันนี้ทำไมลูกหาบน้อยเหรอคะ หรือว่าเดี๋ยวมากันอีก เดี๋ยวมาเรื่อยๆ
อยู่อยู่ข้างหลัง
โอ้อยู่ข้างหลัง
นี่ไงที่นั่งอยู่นู่นหมดเลยครับ
มา มาจากหมู่บ้านอะไรนะคะ วันนี้
ไท่แดงครับไท่แดงก็มีแล้วก็เรดาร์ก็มี
อ๋อค่ะ
ลิเจียก็มีครับ
สี่หมู่บ้านนะคะ
ใช่ครับ
สนุกไหมเวลามีนักท่องเที่ยวมาเดิน
สนุกครับ
รำคาญนักท่องเที่ยวไหม เดินช้า
ไม่มีครับ ไม่หรอก มาบ่อยๆครับพวกพวกผมช้ากว่าอีกครับ
นะ เอ้ย เออเอาพวกเราช้ากว่าอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ นี่เราแบบเชิดขึ้นมาเลยนะคะ ในนี้นี่เราต้องใส่พลาสติกมาเนาะ
กันฝนด้วยครับเพื่อฝนตก
แล้ว ค่ะ <laughs> นะคะ ลูกหาบก็บอกว่ามากันเยอะๆนะคะ เพราะตอนนี้เพิ่งจะเปิดซีซั่นหนึ่งในการเข้าพิชิตเขาสันนอกวัวนะคะ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่สองเองมั้ง ใช่ไหมคะ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่สองเองอาทิตย์ที่แล้วได้ไปไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ไปครับผมไป
ไปโห อาทิตย์นี้เราต้องสวยกว่าอาทิตย์ที่แล้วนะ นั่นนั่นนั่นสาธุ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ
ไหนอีก
ได้อะไรก็อย่างนั้น เพราะว่าเราสำหรับตัวมะนาวเองก็คือมาออกกำลังกายนะคะ มาอยู่กับป่า มาได้ออกกำลังกายรู้สึกร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะ ไปกลับเนี่ย ขึ้นเก้าลงเก้าเดินเล่นนู่นนั่นนี่อีกก็ประมาณทริปนี้น่าจะอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะคะ เพราะว่าเราก็จะเดินล่อนไปล่อนมาอีกใช่ไหม ตอนนี้ก็รอเวลา โอเค ไปห้องน้ำได้ นี่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำเขาก็ดูดีมากนะ ห้องน้ำดี อาบน้ำสบาย <laughs> ไป พาไปดูห้องน้ำเลย ก็อยู่ใกล้ๆจุดลงทะเบียนนะคะ นี่ห้องน้ำอยู่นี่ และนี่ก็คือชุดที่เราจะขึ้นไปใช้ข้างบนนะคะ มีทั้งถุงสำหรับปัสสาวะของอยู่ในเต็นท์เราปัสสาวะได้นะคะ ใช้ถุงนี้มันเป็นเจล แล้วก็ทิชชู่ แล้วก็ถุงดำสำหรับ อ่าถ่ายหนักนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะมีเก้าอี้สามขาให้ข้างบนเขา นี่ห้องน้ำนะคะ ฮัลโหล โอ้โห เต็มยศ เต็มยศ ฉันจะไม่โดนทากค่ะ ขอโทษนะคะ <laughs> อ่ะดูห้องน้ำกันหน่อย ห้องน้ำดี นี่เลย มีทั้งแบบชักโครก นั่ง แล้วก็มีฝักบัวค่ะ ห้องน้ำตรงนี้ก็หกห้องเลยเนี่ย เอาห้องใหญ่ๆเลยอะ โอเค รีวิวเรียบร้อยเข้าห้องน้ำแล้วไปเตรียมตัว โอเค บินโดรนแล้ว เฮ้ย จะไปเซลฟี่แม่งโดนสายไฟยาวจัด น้องบอกว่าขอยืมไปสอยนะมะม่วงหน่อย นะคะ เราบินโดรนส่วนตัวนะคะ โอเค เป็นไง ตัดสินใจ ไม่ไหวเอาให้ลูกหาบ
ครับอยู่บริเวณลานกลางเต็นท์แล้วก็ห้องน้ำตรงนั้นครับ
ไป เราไม่หาไม่หาบกันแล้วค่ะ ตอนนี้
ใช่ครับ
ถุงปุ๋ยเรานะคะ
คุณพาริศนะครับกลางคืนใช้ไฟฉายด้วยนะครับ
โอเค
คุณพาริศ
เดี๋ยวเราก็รวมๆกัน ถ้ามันไม่ถึงสามสิบ เราก็ค่อยเอามาเพิ่มต่อนะคะ
ติดต่อณจุดลงทะเบียนนะครับ
แบกแบกได้เต็มที่กี่โลคะเนี่ย
ตรวจสอบพื้นที่ก่อนเข้าเต็นท์นะครับสำหรับผู้หญิงนะครับเข้าห้องน้ำขอให้พาบัดดี้ไปด้วยนะครับ
สามสิบพอนะโอเค เลขที่ออก เลยเลยมาสามเจ็ดโล พี่กี่โลคะ เลยมาเกือบเจ็ดโล อันนี้แหละ เดี๋ยวเฉลี่ยเฉลี่ยกันเนาะนะคะ ทุกท่าน ทุกท่านนะคะ สามสิบเจ็ดโลนะคะ ของเรานะคะ โอเค
จากแปดสิบใช่ไหมคะที่เราเหมา
จาก อ่า เหมาได้สามสิบ ทุกคนตะลึงนะ เพราะไม่คิดว่ามันจะเยอะ แต่มันรวมกันทั้งหมดแปดคนเนี่ย มันก็เลย สามสิบเจ็ดโล เราเหมา สองพัน บาทเนี่ย ได้สามสิบโล ต่อจากนั้นเราก็โลละเจ็ดสิบบาทนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกที ทุกคนเข้าใจแล้วนะครับ <laughs> เป็นไงคะ นี่คุณแม่ยังมีอีกนะคะ
หนูว่าพี่สะพายเนี้ยแล้วขึ้นหลังอันเนี้ยได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตอนไปไปลงที่นั่นน่ะ เราแบกข้างหลังสิบสิบเอ็ดสิบสองโล
อุ้ยไม่ได้ตัดเล็บมา มันรู้สึกแบบ
ยังมีถุงยางชีพอีก ตอนนี้ทุกคนก็มารอนะคะ รอเรียกขึ้นรถ แล้วก็ถ่ายรูปเช็คอินกัน ถ่ายรูปตรงนี้นะจ๊ะ โอเค รอ ไปกันแล้ว ไปแล้วนะคะ นี่คือขึ้นรถ
รู้ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
โอเค นี่คือพี่ลูกหาบ
รถลุงบำรุงด้วยค่ะ
แต่ละคนนี่โอ้
รถลุงบำรุง
อันนี้เต็นท์ด้วยนะเต็นท์แบบ เต็นท์อัตโนมัติอะ คนไหนเกินสี่สิบโลมั้งคะวันนี้ สามสิบห้าเหรอ อันนี้ก็ประมาณสามสิบห้านะคะ สามสิบ สามสิบห้านะคะ สุดยอด
สิบค่ะสิบเอ็ดคนค่ะ
โอเค รอไปแล้วนะคะ ก็หนึ่งกลุ่มเนี่ย ลูกหาบนะเขาก็จะไปหนึ่งคันนะคะ ก็คือไปด้วยเลยแบบนี้นะคะ ลูกหาบหนึ่งคัน แล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ ที่กระเป๋าไปกับที่ลูกหาบนะคะ กลุ่มนี้มากี่ท่านคะ สิบนะคะ สองคันเลยใช่ไหมคะ
เขาแบ่งเป็นสองกลุ่มอ่ะ
ไปกันอ๋อ แบ่งเป็นกลุ่ม
สิบเอ็ดคนตอนนี้ยังไม่ครบนะคะ
ไปแล้ว โอเค เตรียมปล่อยตัว เขาก็จะปล่อยไปพร้อมกันกับพี่ลูกหาบเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ระหว่างรอก็เช็คอิน ป้ายป้อมปี่เริ่มเทิม ยี่สิบแปด องศานะคะ โอเค รอรอ ฮะ อันเนี้ย อันเนี้ยจะเก็บยังไง <laughs> อันนี้เราจะเก็บตรงไหน อันนี้คือเสบียงอาหารนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน พร้อมแล้วล่ะ ป้อมปี จุดชมวิวป้อมปี เพราะว่าเรารอที่จะ อ่า ขึ้นรถนะคะ รถกระบะนะคะ หันหน่อยนะคะ หันนะคะ นี่นะคะ รอเรียกชื่อนะคะ ตอนนี้เราลงทะเบียนเรียบร้อย แล้วก็มอบของให้ลูกหาบเรียบร้อยนะคะ กลุ่มเราประมาณ แปดเก้า คน ของลูกหาบเรามอบไปถึง สามสิบเจ็ด กิโลนะคะ ลูกหาบหนึ่งท่านเหมา สองพัน บาทได้ สามสิบ โล มากกว่านั้นโลละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ ไปกลับ แล้วตอนนี้เราก็รอขึ้นรถ แล้วก็ไปที่จุดเริ่มเดิน เขาสันนอกวัว ไปกลับ สิบแปด โล เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเราจะไปยังไง เย้ ขอบคุณค่ะ ค่ะ โอเค